ครับสวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์เครื่องมือนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเราทำมาตรฐานนะครับ กระบวนการต่างๆเนี่ยนะครับถูกรับรองโดยนะครับมาตรฐาน ISO 9001 นะครับในหมวดและประเด็นนะครับหรือสโคปเรียกก็ได้ครับหรือว่าด้านนะครับ ในการตรวจรับรองมาตรฐานพระสมเด็จและการให้บริการนะครับอุปกรณ์เครื่องมือในการตรวจรับรองพระสมเด็จนะครับอันนี้คือสโคป ISO ที่เราได้รับนะครับแต่ว่าในส่วนมาตรฐานนะครับที่เราจะใช้รับรองพระสมเด็จแท้ใช้คำนี้เลยนะครับ คือมาตรฐานนะครับ PSDA นะครับหรือพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า PSDA Standard นะครับโดยมาตรฐานนี้นะครับเป็นมาตรฐานที่ผ่านกระบวนการ ISO เพื่อมารับรองพระสมเด็จนะครับ เพราะฉะนั้นหากเราตรวจพระสมเด็จแล้วเราบอกว่าพระสมเด็จเนี้ย นะครับ PSDA เนี่ย บอกว่าเป็นพระสมเด็จแท้เนี่ยก็คือแท้ตามมาตรฐาน PSDA ที่ผ่านกระบวนการรับรองโดยนะครับ ISO นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะได้บอกให้ทุกท่านทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปนะครับในการตรวจมาตรฐานท่านจะเห็นโลโก้นะครับที่ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับก็คือ PSDA Standard นะครับคือเป็นมาตรฐานนะครับของพระสมเด็จนะครับ โดยกระบวนการการรับรองมาตรฐานนี้นะครับได้รับรองโดย ISO นะเป็นไปตามมาตรฐานสากล ISO นะครับ คราวนี้อย่างที่เราขึ้นในหัวข้อครับว่า แม่เหล็กเบอร์ไหนนะครับที่จะใช้ในการตรวจนะครับพระสมเด็จนะครับต้องบอกว่าเป็นคำถามที่คนถามมาเยอะมากนะครับว่าซื้อที่ไหนอย่างไรต้องขนาดเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าจะใช้แม่เหล็กอะไรก็ได้นะครับ จะต้องเป็นแม่เหล็กที่มีกำลังสูงคราวนี้กำลังสูงเนี่ยสูงแค่ไหน นั่นสูงแค่ไหนนะครับวันนี้เนี่ยผมอยู่กับคุณสุภชัยนะครับเดี๋ยวเราจะ มาตรวจมาวัดกันด้วยเครื่องมืออุปกรณ์นะครับซึ่งค่านะครับจะวัดเป็นค่าเกานะครับ เป็นค่าของแม่เหล็กนะครับโดย10เกานะครับก็จะเท่ากับนะครับ1มิลลิเทสลานะครับซึ่งเราจะใช้หน่วยวัดได้2หน่วยเราใช้หน่วยเกาแล้วกันนะครับในการตรวจสอบแม่เหล็กซึ่งผมจะให้ดูแม่เหล็กที่ผมใช้ประจำนะครับแล้วก็แม่เหล็กที่ทาง SD Scan ใช้นะครับว่าโดยเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยเราจะให้ขั้นต่ำนะครับมี แรงดูดทั้งหมดกี่เกานะครับเดี๋ยวไปชมนะครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ ทีนี้ผมอยู่คุณสุภชัยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กที่ผมใช้ประจำนะครับก่อนกันนี้มีเครื่องตรวจนะครับ อาจจะหันหน้า ตรงนี้มานิดนึงนะครับให้เห็น โอเคนะครับเดี๋ยวผม โฟกัส อย่างนี้ได้ครับเดี๋ยวพอตรวจแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายที่ค่านะครับ เราจะตรวจแม่เหล็กเลยนะครับ ปกติเครื่องนี้ก็ต้องไปคาลิเบรตก่อนด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ นี่นะครับค่าเกาส์นะครับอยู่ที่ 4,135 นะครับนี่นะครับหน่วยด้านข้างนะครับเป็น GS นะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูของที่ SD Scan ใช้นะครับอยู่ในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับอันนี้เป็นของ SD Scan นะครับ ลองมาทำการตรวจดูนะครับนี่ คืออย่างที่บอกครับว่าไม่ใช่ว่าจะใช้อะไรก็ได้นะครับก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้นะครับนี่นะครับลองดูนะครับ นี่นะครับ 4,000 เท่าไหร่นะครับ 4,033 นะครับ ก็ให้มีค่านะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ 4,900 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถตรวจนะครับแล้วก็วัดพระ ต่างๆได้นะครับนี่นะฮะ ดูนะครับองค์นี้เนี่ยปกติถ้าแม่เหล็กทั่วไปนะครับจะไม่รู้สึกเลยนะครับ แต่เราพอใช้ 4,900 นะครับนี่ค่อยๆล้มเองนะครับเพราะเนี่ยถ้าองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์และพิมพ์นะครับ อู่ทองพิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับพิมพ์นี้เนี่ยด้วยขนาดนี่ขนาดแรงดูด 4,900 นะครับ ถ้า เป็นแม่เหล็กที่น้อยกว่านี้นะครับอาจจะไม่รู้สึกบางท่านโดยทำไมของผม ไม่สามารถดูดแม่เหล็กได้นะครับต้องดูที่ค่าของแม่เหล็กด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสำคัญนะครับ ครับพระที่ทดสอบในวันนี้นะครับอยู่ในกลุ่มพิมพ์พระประธานเช่นเดียวกันครับแต่ว่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับ ซุ้มนะครับค่อนข้างสมมาตรนะครับเกศนะครับจะเป็นลักษณะรูปกรวยนะครับแล้วก็ มีทั้งจรดซุ้มและก็ทะลุซุ้มเล็กน้อยนะครับองค์นี้จรดซุ้มนะครับ ใบหน้านะครับมีลักษณะใหญ่นะครับ บางองค์ก็จะกว้างมากนะครับกลมมาก และที่สำคัญคือใบหน้าเนี่ยนะครับจะใหญ่กว่าเอว ส่วนลักษณะอกและเอวนะครับจะเป็นลักษณะ ถ้ามองบางมุมจะมองเหมือนถ้ามองเงยๆนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนตัว V นะครับเป็นตัว V ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็นูนนะครับเห็นไหมนี่ ความนูนของพระนะครับ อกนะครับ ขึ้นมาเห็นไหมครับนี่คือความสวยงามครับมีลักษณะนูนขึ้นมาแล้วก็เว้าลงนะครับ จุดสังเกตที่สำคัญนะครับที่บอกว่าเป็นพิมพ์พระประธาน ในกลุ่มอู่ทองก็คือ มีเส้นแซม1เส้นครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับมีกรอบกระจกเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อลักษณะปูนแกร่งนะครับขาวงาช้าง ลักษณะการแตกลายสังคโลกด้านหลังเป็นลักษณะ ที่ เกือบจะไปถึงขั้นนะครับแตกลายรากผักชีนะครับเพราะแตกละเอียดมากนะครับเนื้อนี่เป็นเนื้อแกร่งนะครับ มีธรรมชาติความสวยอีกแบบเลยครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับมีลักษณะกลุ่มที่เป็นรอยปูไต่นะครับนี่นะครับ นี่รอยหนอนด้นนะครับใหญ่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นพระลักษณะเนื้อหนึกนะครับขอบด้านข้างมีลักษณะธรรมชาตินะครับ รอยแยกแตกนะครับขอบด้านบนนะครับมีลักษณะของการใช้แม่พิมพ์หินนะครับนี่ กินเนื้อมานิดนึงนะครับแล้วก็เป็นรอยแตก เราจะเห็นได้ว่ารอยแตกที่เป็นลักษณะแตกลายด้านหน้านะครับ เราก็ไม่ได้พบในผิวของด้านหลังนะครับเป็นที่ผิวด้านหน้าอย่างเดียวนี่คือ ธรรมชาติที่มีความสวยนะครับ กลุ่มที่แตกตามซุ้มนะครับจะแตกเป็นรอยขวางเส้นตรงนะครับ นี่ก็เป็นรอยแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นรอยตัดแยกธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับดูใกล้ๆบ้างครับ นะครับเนื้อนะครับด้านหลังนะครับเห็นร่องรอยนะครับพระเป็นลักษณะเนื้อขาวมีร่องรอยแตกนะครับ องค์นี้มีการกระเทาะเล็กน้อยนะครับนี่นะครับนี่เราเห็นผิวเห็นไหมเนี่ย กระเทาะนะครับผิวตรงนี้ก็จะบันเงานะครับตรงที่ผิวบนนะครับเดี๋ยวเราก็ไปชมกันนะครับ แล้วก็รอยเนื่องจากพระเนี่ยผิวนี่แห้งนะครับแตกธรรมชาติมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็ฐานแซมนะครับ ที่เป็นหนึ่งเส้นเส้นที่สีธนะก็ มีบินออกไปนะครับเราดูธรรมชาติขององค์นี้นะครับ นี่ก็คือองค์ที่เราใช้ทดสอบวันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับรอยเวลาเราดูกล้องกำลังสูงเราจะพบเลยว่ารอยแยกต่างๆเนี่ยเกิดจากการหดของเนื้อพระที่มีกลุ่มที่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับจึงเกิดรอยแยกนะครับ และรอยแยกเนี่ยจะไม่เหมือนพระที่ทำขึ้นมาใหม่ครับเพราะรอยเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลยครับไม่มีลักษณะรอยที่แตกซ้ำกันครับ ใหญ่เล็กหนา ร่องรอยนะครับมีกว้างมีแคบมี เนียนเรียบนะครับอันนี้คือธรรมชาติแต่ถ้าแตกแบบเท่าเหมือนกันหมดเนี่ยเหมือนกับมีการตั้งใจทำ มันจึงเกิดปฏิกิริยาการแยกที่เหมือนกันในผิวของพระแต่นี่ไม่เท่ากันครับ มีทั้งรอยแยกที่สนิทและรอยที่กว้างและลึกนะครับ ให้ชมเพลินๆนะครับ ดูพุทธศิลป์ด้วยนะครับ ใบหน้าเหมือนจะวงรีแต่ดูใหญ่นะครับบางองค์ก็จะเกือบจะกลมแล้วก็ใหญ่นะครับ เกศจรดซุ้มนะครับ เห็นไหมครับอกพระนี่นะครับ ถ้าบางองค์ที่เป็นกลุ่มนี้ก็จะเป็นอกกระบอกไปเลยนะครับก็จะมีอย่างนี้นะครับ แต่นี่เป็นลักษณะรูปตัววีใหญ่ นะครับ ในคุณชินกับพิมพ์นะครับ ด้านข้างนะครับฐานเขียงก็ยังคงซ้ายองค์พระค่อนข้างสอบตรงขวาเฉียงเล็กน้อยนะครับ โอเคนะครับโหนะครับ เนื้อพระนะครับเวลาเราดูเมื่อกี้เนี่ยเราดูลักษณะแห้งนะครับแต่พอเราดูในลักษณะภาพกำลังสูงจะอีกภาพนึงครับเพราะเนี่ยเราต้องดูทุกแบบนะครับอันนี้เราพบเลยครับผลึกนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ เราจะเห็นเวลาที่เราส่องสูงๆนะครับนี่ นะครับลักษณะเป็นไงครับ เป็นลักษณะขึ้นเป็นเส้นเป็นแผงเลยนะครับ นี่นะครับมีลักษณะความมันวาวเป็นลักษณะฟิล์มนะครับซึ่งเนี่ยก็คือผลึกแล้วครับ เป็นกลุ่มที่เป็นผลึกนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ส่วนผลการทดลองนะครับขอให้ท่านรอนิดนึงนะครับรอนิดนึงค่อยๆ ดูนะครับ เนื้อขององค์พระนะครับเราดูตรงนี้นะครับเวลาสังเกตเนี่ย เห็นไหมครับว่ารอยแยกนี่เป็นยังไงครับ มาจากการหดของเนื้อกลุ่มนี้เป็นก้อนเลยไหมครับหดหนึกอันนี้ก็หดมานี่คือรอยแยกรอยที่แยกไม่ลึกมากนะครับ เกิดจากการหดตัวของเนื้อพระ เรามองเห็นความหนึกในลักษณะกล้องกำลังสูงนะครับ ตรงนี้คือธรรมชาติที่สวยงามนะครับเราดู แขนองค์พระบ้างครับ นี่เราก็พบผลึกเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับตลอดทั้งองค์นะครับ เริ่มชี้มวลสารนะพระกำแพงซุ้มกอนะครับยังเห็นอยู่นะครับ มีผงถ่านนะครับ ดำๆนะครับ อันนี้คือ เส้นนิสีธนะนะครับหรือเส้นแซมให้ดู ลึกๆครับดูแล้วเหมือนกระดูกนะครับเห็นไหมครับ เราจะเห็นสิ่งที่เป็นความมันวาวเนี่ยก็คือเวลาซูมลึกๆและเจอแสงไฟของกล้องนะครับเราก็จะพบอะไรครับกลุ่มที่เป็นผลึกให้เห็นนะครับดูลักษณะเหมือนพื้นหินอ่อนนะครับ ซึ่งเนื้อนี้เป็นอีกหนึ่งเนื้อถ้าเป็นเนื้อกลุ่มขาวผมชอบแนวนี้นะครับ แล้วรอยแยกนะครับเนี่ยให้ดูนะครับ เราจะเห็นได้ว่าลักษณะเนี่ยก็คือการจับตัวกันเป็นก้อนเราเห็นลักษณะเหมือนปุยเมฆนะครับมีลักษณะเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็หดแยกนะครับ แยกที่เกิดจากการหดของเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับอันนี้เราก็จะเห็นลักษณะ ของกลุ่มผลึกที่อยู่ตามผิวชัดเจนนะครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับกลุ่มแร่เหล็กเจอหรือยังครับ นี่ดูเนื้อครับเห็นไหมครับตามรอยแยกต่างๆเราจะพบอะไรครับคราบสีเหลืองๆน้ำตาลนี่คืออะไรครับ กลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มน้ำ ที่เป็นส่วนผสมจากกลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มว่านกลุ่มที่มีสีน้ำตาลนะครับแต่มีแต่ไม่เยอะนะครับ ก็อยู่ตามร่องตามซอกนะครับที่มีรอยแยก นะครับและก็เป็นกลุ่มที่มีทั้งกลุ่มน้ำมันตังอิ้วนะครับ เราเจอเม็ดแร่เหล็กนะครับซึ่งเล็กมากนะครับอยู่ตำแหน่งนี้เดี๋ยวผม ขยับให้ท่านได้เห็นนิดนึงนะครับ อยู่นี่นะครับผมลองซูมเข้าไป จะเห็นความมันวาวนะครับสะท้อนแสงเป็นสีม่วงนะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เราเจอนะครับกลุ่มที่เป็น นี่นะครับ น่าจะเป็นแร่เหล็กนะครับไม่ใช่ทอง แต่เล็กมากครับมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะ อีกตำแหน่งหนึ่งเวลาซูมแล้วสวยนะครับคือด้านข้างใบหน้าองค์พระนะครับ เนี่ยเราจะเห็นเป็นลักษณะเป็นก้อนเป็นกลุ่มนะครับเนี่ยความหนึบที่เป็นธรรมชาตินะครับ ดูแล้วจะไม่แตกแห้งเป็นผงนะครับ แม้ว่าพระจะผิวแห้งก็ตามส่วนซุ้มนะครับนอกจากกลุ่มที่เป็นรอยหดม้วนนะสิ่งที่เราเห็นธรรมชาติก็คือ การหดที่มีลักษณะไม่เท่ากันของนี่พระกำแพงซุ้มก่อนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้สวยนะครับนี่เห็นไหมครับลักษณะการหนึกการหดการยุบ นะครับ สวยงามนะครับเราก็ดูองค์ประกอบพระกำแพงซุ้มกอเราเจอเกือบทั้งองค์นะครับ ที่เราจะต้องหาอะไรครับกลุ่มดินหินหยกเขียวนี้ เห็นไหมครับเจออยู่เล็กนิดเดียวนะครับ ที่ผิว ตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้สีต่างๆนอกจากจะเป็นตัวแทนของดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเจ็ดท่าเจ็ดสาแล้วเนี่ยจริงๆยังมีความหมายมากกว่านั้นครับเดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายกันในอีกคลิปอื่นๆนะครับยังมี เรื่องราวที่น่าสนใจในพระสมเด็จอีกเยอะนะครับนี่ จุดนี้เราก็เจอ กลุ่มที่เป็นหินดินเขียวอยู่ครับนี่เห็นไหมครับ เล็กๆซ่อนตามรอยแยกเพราะบางทีรอยแยกเนี่ยอาจจะเกิดจากการมีมวลสารอื่นอยู่ก็ได้ครับเลยทำให้การสมานกันของเนื้อนะครับ ไม่สนิทนะครับแล้วก็ ไปสู่กระบวนการหดนะครับ ลักษณะผงทองนะครับยังไม่เจอนะครับ อาจจะมีนะแต่นี่ผมดูยังไม่ละเอียดพอนะครับ โอ้ตำแหน่งนี้สวยมากนะเห็นไหมครับนี่ธรรมชาติแม้ว่าเราจะดูเหมือนเป็นตำหนิแต่มันเป็นลักษณะรอยแยกรอยแตกและดูซุ้มที่หดนะครับ ถ้าเรามองแบบนี้เราก็มีความรู้สึกเหมือนม้วนเพราะอะไรครับเราเห็นมุมเงาแต่จริงคือการหด เดี๋ยวเหมือนอย่างเงี้ยครับเป็นก้อนแล้วหดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ม้วนแต่หดพอหดปลายปุ๊บเราก็เลยดูเหมือนม้วนซึ่งเป็นอีกคุณลักษณะหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับเป็นธรรมชาติดูด้านหลังบ้างครับ เจอแล้วครับ ผงทองมี อยู่ตำแหน่งหนึ่งเล็กมากเลยเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ แต่เมื่อเราซูมลึกๆมานะครับ สิ่งเราพบอย่างที่ผมเคยพูดครับเราก็จะพบกับผลึกต่างๆที่เป็นเหมือนฟิล์มนะครับอันนี้คือทองนะครับ เห็นไหมครับนี่เยอะแล้วพื้นจะลักษณะผิวพระจะเหมือนพื้นหินอ่อนนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นลักษณะความหนึกนะครับค่อนข้างจะเยอะ ดูผิวนี่นะครับ ขาวๆนี่ก็นี่นะครับผงวิเศษนะครับผงวิเศษ ก้อนเลยนะครับ เห็นไหมครับมีสัมันเงานะครับบางทีเราดูแล้วเหมือนฟันเลยนะครับ เหมือนฟันเราเนี่ยครับเหลืองๆหน่อยนะครับมีความมันเงาเพราะว่า มีกลุ่มแคลไซต์ที่ไปเกาะแล้วด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่ก้อนนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือเครื่อง Density นะครับจริงๆเครื่องนี้นะครับใช้ช่างกลุ่มที่เป็นเหรียญกระสาบโลหะนะครับแม่นยำมากคือเราจะใช้ควบคู่นะครับกับตัวของ X-ray Fluorescence นะครับเราจะใช้ดูสัดส่วนครับซึ่งพระสมเด็จเนี่ยมีสัดส่วนอยู่ครับแต่ว่าในแต่ละเนื้อเนี่ยในการเก็บข้อมูลของเรานะครับเราจะมีตารางเทียบค่า density ซึ่งคนที่มาอบรมนะครับเดี๋ยวช่วงที่ทำนะครับก็จะได้ช่วงปฏิบัติก็จะได้เรียนได้ใช้เครื่องนี้นะครับก็ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อุปกรณ์นะครับที่อยู่ในมาตรฐานนะครับ PSDA นะครับที่ทำนะครับเดี๋ยวตอนช่วงที่ใช้นะครับก็เดี๋ยวจะให้คุณสุภชัยนะครับ ได้ทดลองให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่าตัวเครื่อง Density เนี่ยเราเจอพระที่คนละพิมพ์กันเลยนะครับแต่ว่ามีเนื้อที่อยู่ในกลุ่มลักษณะเดียวกันเนี่ยนะครับ จะพบค่าอะไรบ้างครับเดี๋ยวลองไปชมกันครับ ครับเดี๋ยวคุณสุภชัยนะครับจะ ทำให้นะครับตรงนี้ให้ดูนะครับ
ครับ
นี่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องชั่ง น้ำหนักปกติก่อนนะครับ อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ
8.04
804 กรัมนะครับ
ครับผม
จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการชั่งในน้ำนะครับโดยน้ำที่ว่าทั้งหมดต้องมีการควบคุมอุณหภูมินะครับแล้วก็ดู เรื่อง ปริมาตรที่มีปะปนในน้ำซึ่งเราก็ต้องใช้น้ำที่เป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าพระสมเด็จนะครับไม่กลัวน้ำนะครับ อันนี้คือขั้นตอนเต็มนะครับที่เราทำนะครับ เราก็จะชั่ง พระอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ ปิดนะเดี๋ยวเราจะดูค่านะครับความหนาแน่นที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับสัดส่วนต่างๆในพระลักษณะเนื้อเดียวนะครับ จะมีค่าที่ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหนึ่งแกร่งนะครับ 1.68 นะครับ เป็น นะครับพิมพ์พระประธานนะครับ สุโขทัยนะครับ กำแพงเพชรด้วยนะครับ ที่เราได้ชมพิมพ์กันไปแล้วนะครับนี่นะครับ จากนั้นนะครับลองดูครับอีกองค์หนึ่งครับ ที่เป็นลักษณะเนื้อแบบเดียวกันเลยนะครับ แต่เป็นพิมพ์พระประธานอู่ทองครับซึ่งเหล่านี้เวลาเก็บข้อมูลเห็นไหมครับรายละเอียดเนี่ยต้องดูไปถึงเนื้อด้วยนะครับ เนสตี้นะครับ ดูน้ำหนักนะครับ 7.57 เบากว่านะครับน้ำหนักเบากว่า แต่เวลาชั่งน้ำครับเมื่อดูความหนาแน่นครับ นะครับแม้ว่าน้ำหนักจะไม่เท่ากันนะครับแต่ดูค่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทดลองครับใช้อุปกรณ์เยอะแต่อันนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญนะครับจะชัดเจนเราจะรู้เลยว่า ถ้ามีสัดส่วนของเหรียญที่เป็นทองแดงเป็นทองเป็นเงินนะครับจะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ได้
1.59
1.59 นะครับ ซึ่งในมาตรฐานเราจะมีเกณฑ์อยู่ครับมีช่วงอยู่ครับซึ่งทั้งสององค์นี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นในพระเนื้อนี้นะครับโดยปกตินะครับค่าจะอยู่ตั้งแต่ ความหนาแน่นอยู่ที่ 1.5 นะครับไปจนถึง 1.6 ปลายๆนะครับ จนไม่หนีจากนี้นะครับนี่คือให้เราดูนะครับและที่สำคัญคือน้ำหนักพระนี่ไม่เท่ากันด้วย นั้นการทดลองแบบนี้นอกจากดูอัตลักษณ์แล้วนะครับยังเป็นการดูคุณสมบัติต่างๆของพระด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่ นะครับมีความสำคัญที่จะสามารถมีค่าจำแนกได้ซึ่งเราจะต้องเก็บข้อมูลนะครับพอสมควรเลยนะครับถึงจะได้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราคาลิเบรตก้อนเงินไปแล้วนะครับเป็น 99.99 นะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับ การตรวจธาตุนะครับบนผิวพระเลยนะครับเนี่ย ตำแหน่งนี้นะครับ อย่างที่บอกครับความละเอียดก็คือระดับ 1 ในล้านนะครับอันนี้ก็ได้อยู่เพียงแต่ว่าเรากรองเอาจุดที่สำคัญจริงๆนะครับขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ตรวจสอบนะครับตำแหน่งนี้นะครับที่ตรวจ เมื่อกี้เราเจอผลึกอยู่ตำแหน่งนี้เยอะๆนะครับยังไงตรวจเนี่ยแคลเซียมขึ้นมาก่อนแน่นอนนะครับ จะต้องมีฉะนั้นเวลาตรวจจริงๆเราต้องใช้จุดทั้งหมด7จุดนะครับแต่ว่าเวลาทำให้ดูผมทำแค่จุดเดียวนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าจะได้ธาตุอะไรบ้างนะครับ แคลเซียม 50 นะครับซิลิคอน 34 เหล็กมีอยู่แค่ 0.2 เนี่ยนะครับแล้วก็จะมีสตรอนเทียมสแกนเดียมนะครับอยู่ในนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับตัวเลขก็ยังวิ่งอยู่ครับแคลเซียม 52 ซิลิคอน 30 สแกนเดียม 15 เหล็ก 0.3 นะครับ ตรงนี้นะครับค่าเหล็กสำคัญเราไม่เกิน 2% นะครับมีสตรอนเทียมโมลิบดีนัมแคดเมียมซิลเวอร์พาราเดียมพวกนี้เป็นธาตุประกอบดินครับถ้าเราย่อยๆธาตุด้านข้างนี้นะครับผมบอกเลยมาอีกเป็น100ตัวนะครับแต่ว่าเราใช้สัดส่วนจากค่าพลังงานทางด้านซ้ายที่ท่านเห็นนะครับ เพื่อให้ได้สัดส่วนที่ นะครับเหมาะสมและใกล้เคียงกันทั้งหมดเลือกจากดูพลังงานหลักนะครับแล้ว เอามาหาสัดส่วนนะครับ ดูสัดส่วนที่จำเป็นจริงๆนะครับที่มีอยู่ในองค์พระนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นไหมครับแต่เวลาตรวจเราต้องเฉลี่ยนะครับ7ค่าด้วยกันนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยก็คือผสมครกนะครับแล้วก็มาปั้นมืออีกเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละตำแหน่งอาจจะแกว่งไม่เหมือนกันแต่ท่านดูถ้าดูคลิปผมบ่อยๆจะเห็นสัดส่วนทั้งหมดนะครับอย่างเงี้ยนะครับ มีสัดส่วนที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวเราดูหลายเครื่องมือครับ นะครับแคลเซียม53นะครับซิลิคอน30นะครับมีทั้งสแคนเดียม 16% ไอรอนเหล็กนะครับ 0.2 เองนะครับน้อยมาก นะครับแล้วก็แม่เหล็กดูดได้ด้วยนะครับมีสตรอนเทียมอีกนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าวันนี้นะครับที่เราให้ชมนะครับเราก็ดูตั้งแต่พิมพ์พระด้วยนะครับพระเนี่ยก็วันนี้ก็เป็นพิมพ์พระประธานอู่ทองต้องบอกว่าที่ท่านได้เห็น3คลิปวันนี้เนี่ยผมทำสรุปนะครับเป็นพระประธานอู่แสนสุขนะครับที่อยู่ในมาตรฐาน PSDA นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานในการรับรองพระสมเด็จนะครับ แท้ตามกระบวนการนะครับที่ SD Scan ได้การรับรองจาก ISO นะครับ 9001 ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลนะครับและอยู่ในสโคปนะครับหรือประเด็นหรือด้านในการ ตรวจรับรองพระสมเด็จครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนะครับมีการอิงองค์ประกอบต่างๆนะครับอย่างชัดเจนนะครับโดยเกิดเป็นตัวมาตรฐาน PSDA ตัวนี้นะครับยังไงจากนี้ไปนะครับเราจะเริ่ม นำพระที่เป็นองค์ครูมาตรฐาน PSDA นะครับขึ้นมาในรายการแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับทุกท่านนะครับอาจจะมีการสรุปอีกนะครับว่า เป็นพิมพ์อะไรลักษณะอย่างไรที่อยู่ในมาตรฐานนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านจะเห็นได้ว่าหลังๆนี้ผมจะเริ่มคัดพระที่มีองค์ประกอบหลักๆมีความสวยงามนะครับ ไงขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ